สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านหมูกระทะ บ้านหมูนะคะ ร้านหมูกระทะบ้านหมูตรง
ตลาดโรงเกลือนวนคร
ตลาดโรงเกลือนวนครนะคะ เป็นกิโลละ199 บาทนะคะ เยอะมาก
มาก
น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มมี2รสชาติ อันนี้น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็ผักค่ะเป็นชุด
ใช่
แล้วก็เนื้อที่ตักมา
ไม่ต้องกลัวเหลือ
อ๋อ ใช่
เพราะว่าเหลือ
กินเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นนะคะ ตักมาเองก็กินให้หมดเอง
เพราะเขากินเป็นกิโลไปแล้ว
หมูกระทะยั่วๆค่ะ
เพราะเขากินเป็นกิโลไปแล้ว
เราว่ามันใกล้ได้แล้วอะ สีมันได้แล้วอะ จิ้มกับ อร่อยมาก หมูกระทะแบบร้อนๆ กินที่บ้านก็ไม่อร่อยเท่ากินที่เนี่ย ร้านในดวงใจมาที่ไรก็ต้องแวะมากินค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยเด็ดมาก สามชั้นนะคะ ร้อนๆสุกมาแล้ว จิ้มน้ำจิ้ม ดีมากค่ะ
แนะนำเลยค่ะร้านนี้199 บาท เรายังเหลือเติมได้อีก2 ขีดนะเนี่ย
ค่าเสียหาย2คนนะคะ หมดไปแค่269 บาทเองตีราคาว่าคนละ130 บาทราคาถูกมากเห็นไหม คุ้มมากค่ะ แวะมาลองชิมกันได้นะ โอเค วันนี้ก็ มาปิดทริปกันที่ ตลาดนัดโรงเกลือนวนครนะคะ ที่ หมูกระทะ <laughs> คนละ130 บาทคุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มอิ่มอร่อย โอเค ไว้คลิปหน้าเราไปที่ไหนกันแล้วเดี๋ยว รอติดตามชมนะคะ